ไปเอารถเข้ามาก่อนไอสัตว์เดี๋ยวกูจะทำให้พวกที่นี่หลอนไอสัตว์ กูไปเอารถเข้ามาก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวเจอกัน พระราชทานหล่อเหี้ยอะไรเหี้ยสีเหลืองก่ำขนาดนั้น ไม่แต่คนยืมไม่มีแต่คนล็อกรถอ่ะ เอาพี่ดอมตายแล้วเหรอ
ชิวไม่ได้ล็อกหรอ อ้าวที่จริงมันจอดอยู่ตรงนี้นะ
ฮัลโหลครับ
เราเปลี่ยนชุดแล้วเราก็เปลี่ยนหน้าแล้วด้วย
ผมอยู่ในหลุมศพนี่แหละ
โอเคโอเค
โอเค
โทษครับ
แล้วผมก็โดนฝังแล้วตายแล้วกูตายแล้ว กูตายแล้วไอ้เหี้ย กูไม่ต้องตายเองเลยเหี้ยนี่ถึงฆาตกูเลยเหี้ย
ตายเลยปะเนี่ย
ไอ้สัตว์
ขอโทษทีครับ
ไม่ต้องไปไหนเลยเหี้ยฝังเลยสัตว์หมอไม่ต้องชุบเลยเอากูไปฝังเลย เอากูไปฝังเลยเหี้ย
ฮัลโหลหนูอยู่ไหน หนู มาหามามีที่รถก่อน
อยู่นี
มามี่เห็นมีคนนอนตายหน้าเหมือนพ่อหนูเลย
โอ้โห โอ้โห
เหมือนตรงหน้า เพิ่งขับมาจอดตรง ใช่
500ครับกระเป๋า266ครับ
<laughs>
ครับ
วันนี้ไม่ได้รักษาฟรีเหรอคะหมอ
ฮะ
อ๋อ
ครับ
ตอนแรกเขาบอกรักษาฟรีไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
อ้าวแล้วทำแล้ว
คุณเปิดรถเลยคุณเปิดรถก่อนนี้คุณเปิดรถก่อนนี้
เอ้าไปไหนอ่ะ
ไปนี่ไปหลุมศพ
นี่น้องกล้วยอยู่นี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 ่น้องกล้วยน้องกล้วยน้องกล้วย คุณชนทำไม
ไม่ใช่น้องกล้วยนะนั่นน้องจินตลาน่ะคนดังนั่นน่ะไปหาเรียกเขาน้องกล้วยเขาก็ฟ้องลิขสิทธิ์แล้ว
ไปตรงค่ายทหารอะไรเงี้ย
<laughs> คุณหนูชนคนแล้วลงทำไมอ่ะ จะทำอะไรเนี่ย คุณนอนทำไมเนี่ย เฮ้ย คุณ โกโก้กลัว
มาคุมหลุมศพกูทำไม
เอา
ออกไปจากหลุมศพกูเดี๋ยวนี้
โกโก้กลัว
เอาออกจากหลุมศพกูเดี๋ยวนี
ไม่นะ
้
ฉันไม่ได้ทำฉันไม่ได้ทำเธอ
อะไรนะครับ 1058เอากี่อันครับ
อันนี้ดูหนังเยอะหรือเปล่าเนี่ยดูสุสานคนเป็นเยอะป่ะเนี่ย
หมอมีให้ลดอีก50
อีนางลั่นทมฉันไม่ได้ทำแก
อีต้องปีบมึงไปเอาหอยแครงมาให้กูเดี๋ยวนี้
อี
ไปเอาหอยแครงกูเดี๋ยวนี้
ฉันไม่ได้ทำแก อีลั่นทม ฉันกลัวแล้วอย่าตะขาบออกจากปากแก
ต้องปีบ ไปเอาหอยแครงมาให้กูเดี๋ยวนี้กูจะกินหอยแครง
ฉันไม่ได้เป็น
กูจะกินหอยแครง
กูโดนผีเข้า
มึงไปเอาหอยแครงมาให้กูเดี๋ยวนี้นะอีซอกปีบ
หอยแครงอะอย่างเจ้าคอยบ่หูเฮือง กาสะลอบ่หูเฮือง
ข่อยจะกินห้อยขมไปเอาห้อยขมมาให้ข่อยเดี๋ยวนี้เอาห้อยขมไปทำเดี๋ยวนี้แล้วก็จะกินห้อยขม
อี
กินแกงห้อยขม
จะได้จะยากกับน้องจะอี เจ้าพี่
ค่อยจะไปหาโกโบริข่อยจะไปเอาห้อยขมไปฝากโกโบริ
แต่คอยบอกกินหอยขมคอยจะกินหอยแครง อีนางตัวดีขึ้นมาจากหลุมเดี๋ยวนี้
มึงละสิอีนางตัวดีมึงไปเอาห้อยขมมาให้กูเดี๋ยวนี้นะ
นี่ อีสองปีบ
มึงอะต้องปีมึงอะชื่อกาตะลองกูอะกาตะลองมึงอะต้องปี
แก แลบแหลดังในอีสองปีบ
มึงอะแลบแหลนกูสิไปบอกโกโบริให้โกโบริมาจัดการมึง
มึงเป็นอังสุมาลีหรอผิดเรื่องหรือเปล่า
กูเอามาฟิวชั่นกูดูหมดทุกเรื่อง
ลุกออกมาจากหลุมเดี๋ยวนะอีสองปีบทำมาแลบแหลใส่กู เดี๋ยวกูตบ
กูสิเอามึงมาฝังหลุมนี้แล้วสิเอาแมคโครมาถมมึง
แล้วจะได้ต้องมายากกับกูอย่างนี้
กูสิไปฟ้องผีบ้าวกูผีบ้าวกูอยู่สุราษฎร์ธานี
กูไม่ทำอะไรอย่างให้มึง อีนางสัว อีนางปลาล่า
มึ งนี่ซัว
มึงสีสัว
กูบ่ซัวกูกินแต่ตำซัว
กูกินตำปลาล่ามึงอะสัว
ตำซัวปลาล่า
บ่ใส่ผักบ่ใส่บักเขือ
กินบ่กิน
บักเขือบักนาว
บ่กิน กินแต่ตำซัว
แต่ปากมึงเหม็นมันกินตำปลาล่า
มันก็มีกันบ้างมีปลาล่าปลาล่าจากอุดรธานี
รับบ่ได้
แต่กูเป็นคนใต้กูกินแกงใต้
หือ แล้วกูว่าจากภูเก็ตอะกูก็เป็นคนตายมึงแรงอะไรของมึงกูฟังไม่รู้เรื่องแต่ละคำที่มึงแรงอะกูไม่เข้าใจเลยมึงแรงกับใคร
ออกไปจากหลุมกูเดี๋ยวนี้เดี๋ยวกูสิเอาอาม่าไปฝากมึงป.6 ม่วงไปฝากป้า
พ่อขอเอาไปฝากป่าไปนะก็ไปแล้วหัว
เฮ้ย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 มึงตลกอะไรของมึงกูสิฟ้องโกโบรินะ
ดาบอกว่า หัว ดาดาดาบา ดาดาดา นี่อีอังสุบาลินมึงทำอะไรของมึงอะมึงก็รู้อยู่แก่ใจ ใจมึงทำมันนี่ทำกับกูทำได้จะได้
กูบ่ได้ทำกูนอนอยู่ซื่อๆ
ความหักก็มันจะมีสองคนบ่ได้
ตัวละครลับมันนั่นแม่นไผ สิมาทำให้ใจห้องเฮาหูกหัก
ไม่นะ อย่า ทำกาสลอง จะได้ชยากับกาสลองแบบนี้
มึงน่ะมันแลบแหลนะมาเห็นซองปีบมายืนหม่องนี่แล้วก็บอกว่าเป็นกูเป็นคนทำทั้งที่กูยืนซื่อๆนี่
ช่วยด้วย เอียงสุมาลินจะได้เจ้าจึงแอบมองอยู่อย่างนี้
กูสิไปฟ้องอีนางแท่งทองมากระจัดการมึงให้มึงตายไปจากโลกนี้ไปเลย
นี่ เจ้า มันชื่อว่าอะไรแล้ววะ
อีแพนเค้กมึงมาเต้นอะไรแถวนี้
<laughs> อีแพนเค้ก อีแพนเค้ก ฮัลโหล อีแพนเค้ก กูบอกมึงแล้วให้มึงพูก อะไรของมึงเนี่ย อีแพนเค้กมึง
อ้าวกลายเป็นคนจีนแล้วซะงั้นนั่นอัวก็มาหาอาม่าอัวเองแถวนี้
ดูสารรูป ไหนอาม่าอยู่ไหน
อาม่าอยู่หลุมนี้แต่มันเอาขุนศพไปแล้วมันเอากระดูกมาม่ากูไปขายแล้ว
แล้วทำไมมันไม่เอารถเข็นอาม่าไปด้วย
มันนั่นมันรถเข็นกระบะทรายไม่ใช่รถเข็นศพอาม่า
รถวีลแชร์ของอาม่า ทำไม หรือต้องเอามาลงแบบนี้มันดูไม่ดีเลย ไอ้ทรยศเดรคุณแผ่นดิน
ถ้าเดรคุณแผ่นดินต้อง
เดรคุณแผ่นดินควรจะตายไปซะ อีชั่ว
ตอนเด็กๆผมเรียนหนังสือโตขึ้นมาผมเก็บมะพร้าว
ใครเข้ามาเบ่งอะไรอื้ออื้ออื้อแถวนี้ แต่ปวดขี้ก็ไปขี้สิ ฮัลโหล
นี่อย่างเงี้ย เฮ้ยอะเฮ้ยอะเฮ้ยอะกีนางกากากากีนางกากาเรื่องซื้อ
อ้าว คุณมาทำอะไรตัวนี้คะเนี่ย
ก็ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขาดรองเท้าแม่ขอเราให้จับเอาไว้อย่าไว้ใจพวกสัตว์สีเทาเสื้อพื้นหมอน
ฮัลโหลค่ะได้ยินไหม
ลงต้องจับตั้งใจเพื่อขวายเป็นใหญ่ให้ก่อกำไรซินเจียยูอี้เซนนวลกางกางกากากีนาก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 ีนางกาเกาลาลีลาลากากากีนาละอาอาอีอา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 อีนางอาละเอาอาอีนางอาเอดาอาอีนาอา
อะ อะอะ อะ อุ๊ยเอ้า
เฮ้ย
เอ้า
ใครมาทำ
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครผลักอ่ะ
คุณเจนครับพลังงานแถวนี้อาจก็เป็นได้
เออคุณริวคะตอนนี้เจนรู้สึก ขนลุกไปหมดเลยอะค่ะ
ตอนนี้ผมรู้สึกหนาวแปลกๆคุณรู้สึกเหมือนผมไหม
รู้สึกค่ะตอนนี้เจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างแล้วเจนขนลุก
ผมรู้สึกว่าหนาวแปลกๆเหมือนอยากมีคนข้างๆมาเข้ามากอดสักหนึ่งที ได้อาเปล่า
เจนปวดขี้
ส้มตำปูปลาร้าที่ทำเอง
แป๊บนึงนะคะลูกกระเด็กเล็กกระแดงมันโทรเออว่าไงน้อง น้องมาตรงสุสานนะพี่อยู่ตรงหลุมเลย เออน้องจำคนวันก่อนที่พี่บอกว่าอยากให้น้องเจอได้ปะ
เฮ้ย
ที่พี่บอกว่าทำตัวแปลกๆอะ
นี่คุณทำเกินไปแล้วนะ ฮะ
เร็วๆมาเร็วเร็วๆตรงหลุมอะ ก็เดินมาตรงหลุมสิไอ้บัดซบ
มึงหายใจเข้าลึกๆไอ้ผีมึงอย่ามาขึ้นกับกู
ไอ้หลุมอะไอ้หลุมที่มัน
มึงมันนี่มันนะ มองนี่มันไม่ใช่แล้วมึงจะมาขึ้นกับกูมึงหายใจลึกๆเดี๋ยวนี้
หลุมมันมีหลุมเดียว
เฮ้ย มึงจะเอาของดีกับกูใช่ไหม
<laughs>
เฮ้ย
เออ
มึงมาถีบกูอีกทีสิ
น้องหน้าบักอะหน้าบักหน้าบักหน้าบัก
เดี๋ยวกูที่จัดการมึงให้
พี่บ้าครับ
หน้าบักหน้าบัก
หล่อยัง
ยังอะแก่เหมือนเดิมเลย
โอ้โห
น้องเนี่ยคนเนี้ยที่พี่อยากให้น้องเจออะพี่บอกว่าเลยว่า
ใครเนี่ย
เออคนนี้เขาชื่อว่าคุณชายจุก
คุณชายจุก
สวัสดีครับเป็นไรมาครับเนี่ยเป็นไรมาเนี่ย
แต่กี้ อุ้ย
หน้าพี่กับหน้าเขาบักวะน้อง
บักพี่แก่คู่เลย
โอ้โหแต่ผมแก่ไม่จริงครับผมอายุ 12นะครับ
แล้วถ้าน้องเห็นหน้าเขาน้องจะร้องไว้ ปะ
วาย
น่ารักจัง
อ้าว เห็นแล้วเหรอ
วายน่ารักจัง
ทำไมหน้าพี่เป็นเงี้ย
หายยังอะ
หายแล้ว
ฮะ
ทำไมหน้าพี่เป็นเงี้ย
เป็นงี้เป็นไงอะ
ไม่ใช่หมายถึงหน้าพี่จุก
เขาเป็นคุณชายไง
เอาผมน่ารักไงครับ
อืม
เออจำได้พี่คนนี้เขาชนผมด้านหน้า มาขอโทษทีเดียวไม่ให้กล่องซ่อมด้วย
อ้าว
อ้าว
พี่โบอา
ฮะ
เขามาชนผมด้านหน้า
อ้าว
มาขอโทษทีเดียวไม่ให้กล่องซ่อมแล้วไปเลย
พี่ไม่รู้พี่ไม่เกี่ยว
อ้าว
อ้าว
เป็นงานไปอีก
จุก ทำแบบนั้นทำไม
ผมเดินไปซื้อกล่องซ่อมโคตรไกล
ตรงไหนข้างหน้านั่นนะ
ใช่พี่
เดี๋ยวผิดซอย
เลี้ยวผิดซอยเลี้ยวมาโดนผม
สรุปยาวจริงไหม
เอาจริงพี่
ลองวัดไหมล่ะครับ80 เมตรอ่ะ
อ่ะ
โห
คนนี้เขาชื่อคุณชายจุก ส่วน
ส่วนผม
ไปแนะนำตัวไปน้อง
ส่วนผมคุณชายหมิงสมิงโก้ด้วย
มิ่งซือ
หมิงสมิงโก้
เรามิ่งซือเหรอ
ใช่ครับ
ได้ข่าวว่ามาจากจีนเนี่ย
ใช่พี่
ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือพอไปก็จัดรองเท้า
กูบอกแล้วอย่าให้มันเจอกัน ไอ้มี่
อัวเกิดในเมืองไทย
ตัว ตัวตัวตัว
มี่ กู ไอ้มี่
พวกกูจันทร์อังคารพวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่า you wanna cry เชื่อมึงแล้วเป็นศพว่า you gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่า you wanna lose มึงทำไรว่า you gonna do ส้นตีนพวกกู coming soon แล้วกูควรจะแรงชกกับพ่อมึง